สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้จะมาทำข้าวผัดไข่ง่ายๆนะคะ แต่อร่อยเกินคาดค่ะ อันนี้ก็เป็นส่วนผสมนะคะ ก็จะมีข้าวนะคะ ข้าวหุงเสร็จแล้ว ไข่นะคะ แล้วก็น้ำตาลทราย วันนี้ใช้น้ำตาลทรายแดง พริกไทย น้ำมันพืชสำหรับผัดนะคะ กระเทียมสับค่ะ แครอทหั่นเต๋านะคะ เกลือค่ะ และสุดท้ายก็จะมีต้นหอมหั่นนะคะ กระทะตั้งไฟใช้ไฟกลางนะคะ ใส่น้ำมันลงไปประมาณ1ช้อนโต๊ะครึ่งนะคะ พอน้ำมันร้อนได้ที่นะคะ ก็จะใส่กระเทียมสับลงไป กระเทียมที่ใช้ในวันนี้ 1ช้อนโต๊ะครึ่งนะคะ พอใส่ลงไปเสร็จแล้วเราก็จะผัดจนได้กลิ่นหอมตามที่เราต้องการ หรือว่าให้กระเทียมออกสีเหลืองทองหน่อยๆนะคะ จากนั้นก็จะตอกไข่ลงไป 4 ฟองนะคะ พอตอกลงไปเสร็จแล้วเราก็จะค่อยๆเกลี่ยไข่ให้มันแตกออกจากกัน จะเกลี่ยให้มันเข้ากันเลยก็ได้ หรือว่าถ้าเราอยากให้มันมีสีเหลืองบ้าง สีขาวบ้างก็ค่อยๆเกลี่ยนะคะ จะได้มีทั้งสีขาวสีเหลือง แล้วก็ผัดต่อไปเรื่อยๆนะคะ จนไข่สุกประมาณสัก 80 หรือ 90% นะคะ นี่ค่ะ สักประมาณนี้ก็ได้แล้วค่ะ จากนั้นใส่ข้าวสวยที่เราเตรียมไว้นะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ อันนี้วันนี้ใช้2ถ้วยตวงนะคะ ผัดข้าวและไข่ให้เข้ากันดีนะคะ ขั้นตอนตรงนี้เราจะใช้เวลานานหน่อยนึงนะคะ คิดว่าประมาณสัก 2 นาทีหรือ 3 นาทีนะ เพราะว่าเราจะให้ข้าวมันไม่แฉะนะคะ เราก็จะผัดไปเรื่อยๆจนเราเห็นว่าข้าวมันดีดๆในกระทะอะไรประมาณนี้ก็จะใช้ได้แล้วค่ะ นี่ค่ะ ประมาณนี้ จากนั้นเราก็จะใส่แครอทลงไปนะคะ แล้วก็ผัดต่อสักพักหนึ่ง ตอนที่เราผัดแครอทนี่นะคะ เราก็ดูว่าถ้าใครไม่อยากให้มันสุกมากก็ผัดสักหน่อยก็ได้ ถ้าใครอยากให้สุกเราก็ผัดต่อไปอีกนิดหน่อยพอได้ที่แล้วก็เติมน้ำตาลลงไปครึ่งช้อนชานะคะ น้ำตาลทรายขาวก็ได้ น้ำตาลทรายแดงก็ได้ค่ะ เกลือครึ่งช้อนชานะคะ ถ้าใครไม่อยากใส่เกลือ จะใส่เป็น ซอสปรุงรสฝาเขียวก็ได้นะคะ อันนั้นเราจะใช้ที่1ช้อนโต๊ะค่ะ หรือจะใส่เป็นซีอิ๊วขาวก็ได้นะคะ เมื่อเห็นข้าวดีดๆแบบนี้แล้วนะคะ ใส่พริกไทยลงไปค่ะ ตามด้วยหอมซอยนะคะ แล้วก็ปิดไฟได้เลยค่ะ แล้วเราก็จะคนให้ ต้นหอมพริกไทยข้าวให้มันเข้ากันนะคะ เราก็จะได้ข้าวผัดที่สวยข้าว ไม่ติดกันเป็นก้อนนะคะ จะสวยแบบนี้แล้วก็ทานอร่อยด้วยค่ะ ตอนนี้จะมาจัดใส่จานนะคะ นี่ค่ะ แล้วเราก็จะเอาหอมที่เหลือมาโรยข้างบนด้วย ก็เสร็จสิ้นค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามชมนะคะ ขอให้เป็นวันที่ดีของทุกๆท่านค่ะ พบกันคลิปวิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ